น้ำพูดอ่ะ
ได้ไหนอะ ไหน
เอกอยู่นะนี่ไงโอ้ยขึ้นไปอยู่บนนั้นมันเนี่ย
เฮ้ย
จุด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  ลงมาเย่
นะอยู่เนี่ย
อ้าวแล้วจะเอายังไง
เอาเฮ้ยบันไดที่ต่อหายไหนอะ เดี๋ยวต่อบันไดก่อน
เอาเนี่ยเอาธนูไปอันหนึ่งก่อน
เอามาเอามา
เดี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ยมันสองอัน
ดีแล้ว
<laughs> เอามาอันนึงงี้เดี๋ยวเอาอันนึง
ทิ้งไงว่าทิ้งไม่เป็น
กดมา
ฮะ
เอาค้างไว้กดที่ธนูอ่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวทำให้ ตามมาตามมา
ขี้เกียจเดินไกล
เราอยู่ตรงนี้แหละ อ้าว เฮ้ยลงไปทำไม
ใครทำไว้เนี่ย
เราอยู่ตรงนั้นแหละ
แล้ว
เดี๋ยวไม่เอาเว้ย
อยากไปเป็นตกปลาในโทรศัพท์ตกปลาไม่ได้
เดี๋ยวเพิ่ม เฮ้ย
เอ้าเฮ้ยไม่เก็บไม่เข้าวะอ๋อ64อันเข้าแล้ว
เอาไฟด้วยเอ้ย ไม่เอาไฟเหรอ
เอาทำอะไรวะ
ไฟอ่ะ
เอาทำอะไร
เอ้า ไฟเปล่า
เอามา ทดลองแกะตัวแรก
ดูเขาขุดเลยเออ
ลงมา
เอา
ปิง
อีกแป๊บนึง เอา
ฮะโชคดี
เฮ้ยเดี๋ยวลูกธนูอีก
เอาไว้เอาไว้ มันเก็บของเข้ากระเป๋าไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย
เห็นไหมน่ะ เดินมาเก็บไป
ไม่เห็น ฮะ เดี๋ยวเปิดโหมดผีได้เลย
ทำให้กษัตริย์รัสเซียมอบให้เป็นการฉลองให้กับราชินี เป็นไข่ที่ช่างอัญมณีประจำราชสำนักชื่อฟาเบลเช่เป็นผู้ขึ้นมาเมื่อปีคริสต์ศักราช
หลังใครสุดละ
1885 จนถึงปีคริสต์ศักราช 1916 เขาทำขึ้นมา 50 ชิ้นเลยทีเดียว
เฮ้ย
และไข่ที่ค้นพบในครั้งนี้เป็นชิ้นที่ 51 ครับ นายทุนซูซูกิไข่ใบที่ 51 ออกแสดงที่หอศิลป์ร่วมสมัยซูซูกิบริเวณสวนสาธารณะซึ่งจะเปิดตั้งแต่วันที่ 23 เดือนสิงหาคมเนื้อหาของรหัสลับนะโมริคุงครับ ประโยคแรกยามราชสีห์ขับโคจรสู่ธิดาแห่งอรุณหมายความถึงเวลาช่วงค่ำของวันที่ 22 สิงหาคม ท้ายของราศีสิงห์ถึงรุ่งเช้าของวันแรกของราศีกันนี่คือวันที่มันจะลงมือจารกรรม ต่อไปก็เมื่อนาฬิกาไร้เข็มวินาทีชี้ไปที่อักษรตัว คาดว่าน่าจะหมายถึงเวลาที่มันจะเข้ามาขโมยของ แต่ยังไขปริศนาไม่ออก สุดท้ายก็จากหอคอยแห่งท้องฟ้าอันสว่างไสว ซึ่งหมายถึง
ใครเดินอยู่ข้างล่างวะ
โอซาก้า
คุณใครเดินอยู่ข้างล่าง
แต่ระหว่างค่ำวันที่ 22 สิงหาคมจนถึงวัน ขึ้นจากยอดปราสาทโอซาก้า
ไม่เอาตรงนี้ดีกว่า
เพื่อหาอิมพีเรียลอีสเตอร์เอ็ก
ที่ขุด
โอ้ ดังนั้นในครั้งนี้เราจะร่วม
เฮ้ยแกแม่งขึ้นมาบนบ้านชั้นสองเนี่ยวะ
ให้เราขอความช่วยเหลือจากคุณโมริโคโกโร่ซึ่งเป็นยอดนักสืบด้วย โซฟีครับเป้าหมายของพวกเราในครั้งนี้ก็คือถึงตายก็ปกป้องไทย ถึงจะหนีไปได้ และใครเท่านั้น
ผมพร้อมเปิดโหมดผีแล้วครับ
จะไปทำอะไรที่งี่เง่าแบบนั้นเป็นอันขาด ฟังให้ดี ผู้ศักดิ์ศรีและศรัทธาในตำรวจที่พวกเราถือมา จับเจ้าหัวขโมยงี่เง่านั้นเข้าฝังใจให้ได้เราจะต้องจับมันให้ได้คาหนังคาเขา เย้ เรารับมาช้าไปแล้วสินะ
ทางนี้จ้าทางนี้ ซึโนโกะ
โอ้โหลิมูซีนเชียวเหรอผมก็เป็นนายทุนซูซูกิจริงๆเลย
ก็วันนี้เป็นวันพิเศษนี่คะคุณ
วันพิเศษเหรอ
ก็จะได้พบกับคุณจอมโจรที่ที่สุดเริ่มทั้งทีก็ต้องลงทุนกันหน่อยสินะแหมซึโนโกะนี่แล้วก็
จอมโจรที่สุด
ใช่จริงสินะคนที่ช่วยขับรถให้เราก็คือคุณนิชิโนะเลขาของคุณพ่อฉันเอง
สวัสดีครับ
เปิดโหมดผียังครับ
อยู่ต่างประเทศมาหลายประเทศเลย
เปิดแล้วครับผมเตรียมพร้อมแล้ว
ทั้งอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมันเชียวนะเก่งไม่เบาเลยล่ะโอ้เก่งจังเลย
ไปไหนวะ
ฮะมีทางขึ้นเนี่ย
เออแล้วมันปิดทางขึ้นผีหรือเปล่า ต้องใช้ด้วยเหรอ
อย่าพูดอย่างนั้นสิมากินแตงโมดับเบิล
ผีมันจะฉลาดขนาดนั้นเลยเหรอ
เสร็จแล้ว
ไหนไหนไหนเตรียมรอนะ คนละมุม
ปัญหาให้ได้ก่อนถึงจะกินได้
เฮ้ย
คือเอาแต่สบายตั้งแต่เด็กแบบนี้จะใช้ได้ที่ไหน
เดอร์แมนมีด้วยเหรอ นะมองไม่เห็นเลยเฮ้ยนูนตัวนึง
นี่มันเป็นแค่ปัญหาเท่านั้น
มันไม่มาใกล้ๆอ่ะ
ก็คนนั้น
โอ้ย
เอ้าลงไปทำไม
มีวิธีทำให้มาใกล้ๆอยู่
ฉันก็เปลี่ยน หลานเยอะคือไข่แล้วก็ อายุส่วนสูง
ถูกต้องแล้ว ฉันนึกแล้วล่ะว่าเธอต้องรู้คำตอบแน่
เก่งจัง
ไม่ตัว
กำลังทุบขึ้นไปอยู่
โดนแล้ว
แล้วไข่ไทน่าโนจะเป็นยังไง
เฮ้ยเฮ้ย
เรียนกันหน่อยกันนะ
ตกใจ เดี๋ยวเราจะวิ่งไปรอดรอดป่าวะเนี่ย เสียวไม่รอดว่ะ ทางขึ้นอยู่แล้ว โอเคเราจะไปรอมันมานะ เฮ้ยเฮ้ยผีแม่งมาทางนี้อีกตัวนึง เฮ้ยเย็ดเข้
มันลงไปได้รวดเร็วมากแถมสองตัวนี้
น้ำอยู่ไหนวะ
แล้วก็เสี่ยงตลอด
อ๋อยืนอยู่บนนั้น
เรียกว่าสุดยอดฝีมือของสองตัวเลยทีเดียว แย่จริงๆแต่เจอคู่ปรับที่รับมือยาก
เฮ้ยช็อต
กินยังไงวะลืมละ
กดค้างอ่ะ
ฮัตโตริ
เออผีผี
เจ้าหอยอีกแล้วเหรอ
แหม ทำไมฮัตโตริคุณถึงรีบตัวเร็ว
เฮ้ยมี creeper เอ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ยตกใจ
creeper creeper
และตาของฉันเนี่ยมือคุโดนะสิคนที่เธอเลี้ยง
เฮ้ยกดค้างยังไงวะกินยังไงวะ
กดค้าง
จะบ้านะนายเนี่ย
กดออกเลยกดออก
คุโด คุโดทำงาน
กดค้างกดตรงเออไม่ใช่
มันทิ้ง
ไปตรวจที่โรงพยาบาลหน่อยดีกว่ามั้ง
กดค้างอย่างเงี้ย
อ๋อ
กดไป
ดีนี่นาเนอะ หรอกจ้ะ ฮัตโตริคุงน่ะเขามีขวัญใจเพื่อนสมัยเด็กกันทุกคนละเห็นแบบ
ไหน creeper
เนี่ยมี creeper อยู่ตรงนี้
มากเลยนะคู่เนี้ย
ยิงไปเลยยิงให้ตายนะ เฮ้ยเดี๋ยวมันระเบิดบ้าน เสียวอยู่ไม่กล้าไป
ผู้ชายสมัยเด็กเขาก็ดีสินะเนี่ย
ไหนวะ
เออมันจะระเบิด อ้าวใครไปทางขึ้นโอ้
<laughs> ก็ต้องไปดิ
คุณโมรินั่นเอง
เปิดดิเอ้ย
สามาตั้งไกลขอบคุณจริงๆขอบคุณครับ
เปิดให้หน่อยดิ
ถึงแม้แต่คนนั้นคงดื้อ
ฮะ
ไม่ต้องเอาเปิดทีก็ได้
กำลังยิง creeper อยู่
คนดี
มันยังไม่รู้ว่าใครยิง
โตยามะคัตสึฮะค่ะคุณพ่อ ดีกับยาว่ายอดนักสืบ ไกลเขาดังมากเลยนะคะ
นั่นละเนี่ยก็ต้องขอให้ช่วยกันหน่อยนะ อ๋อไว้ใจได้เลยครับคุณลุง อีกแล้ว ไปเรียกท่านประธานกลุ่มซูซูกิว่าคุณลุงได้ยังไงกัน ไม่เป็นไรหรอกคุณโมริว่าแต่ผมจะแนะนำให้รู้จักนี่คือเลขาอันดับหนึ่งของสถานทูตรัสเซียคุณเซอร์เกย์ออฟตินนิคอฟครับยินดีที่
เฮ้ย
ข้างๆก็คือคนที่มาติด
เฮ้ยซอมบี้มา
เสียงปิ้วปิ้วเต็มเลย
คุณฮิรากิโคอิจิพ่อค้าศิลปกรรม เธอ
เฮ้ยซอมบี้แม่งลงน้ำ
โรมานอฟ
เฮ้ยผีผีไอ้เหี้ย
เฮ้ย กู
ผี เอ้าผีจริงๆ
ผียิงหรือมึงยิงกู
บอกว่าผี
ผีอะไรอยู่บนฐานเนี่ยฮะ
เอ้า
กูจำ
ผี
100 ล้าน
ได้ว่ากูปิดทางอะนะ
เปล่าก็มันอยู่ตรงนู้นแล้วมันเล็งไกลมา
ผีอะไรยิง ผีอะไรจะโดนยิงไก่
มันเล็งทางไกลอ่ะ
ถ้าจะขายกับ
กูเพิ่งเคยเห็น
แบบนี้แล้วก็กรุณาขาย รัสเซีย
Headshot
ไปรู้จักคุณครับ
เอ้ยเดี๋ยว headshot headshot
ถ้าคุณรักกันอาจจะสนุกกว่าตอนไข่ก็ได้นะ
ทางคนยิงไปตัวนึงฮะ
หน้ามันก็เป็นเรื่องของคน
มันไฟมันติดเยอะไปวะเนี่ย
จะเป็นนักค้นคว้าราชวงศ์
เฮ้ยจะผีธนู
ไม่ใช่จะไข่ไป
ยิงผีไม่ใช่ยิงไก่
นั่นสินะ
เห็นแมงมุมอ่ะ
ฉันเองก็เหมือนกันเลยอยากเก็บ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยยิงไม่โดน
เฮ้ยไม่ใช่แค่จะคิดนะแต่ต้องทำ
เฮ้ยโดนแล้ว
ไข่ทั้งนั้นเลยนี่นา
แมงมุมมันไต่ได้นี่วะ
อืม
เราไว้พูดกันวันหลังเถอะนะ
ยิงตัวบนนู้นเอ้ยโดนเลย
วันนี้จะขอถอย
แต่มันไม่รู้ว่าใครยิง
มันเพลินอยู่
ฮะ เฮ้ย มา อุ้ยแม่งตายก่อน เฮ้ยเอาเลยหัว มันวิ่งไม่แม่นเหรอ เฮ้ย
ว้าวจะได้ดูไผ่ด้วยเหรอเนี่ย
นี่เข้ากันเต็ม
จะได้ จะได้ดูใคร
<laughs> จะได้ดูใคร
เอามาเป็นของเล่นซะจริง ของเล่น
อ้าวเดินหนีกู อุ้ย creeper บุกบ้าน
ไหน
นู่นน่ะ เห็นไหมน่ะ
ไหนวะ
นู่นน่ะบ้านเขา
<laughs> เอ้ยมีทางลงเลย
โพะไม่โดนเว้ย
ไหนวะ
เฮ้ยอย่าเข้าไป
<laughs> ผีอะไรผีทอง ตรงนู้นก่อนตรงนู้นอันตราย เฮ้ยจมน้ำจมน้ำช่วยด้วย อย่าล่อมาตรงบ้านอยู่ใช่ไหม
ยิงงี้
<laughs> ไม่เป็นสตอม เฮ้ยตรงนู้นอีกตัวเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยผีอยู่ในน้ำเว้ย ผีอยู่ในน้ำไฟไม่ไหม้
เฮ้ยเฮ้ยแมงมุมไม่ใช่นะ
Memory
ตายไปแล้วนัดเดียว
โดนโดน
ความทรงจำเนี่ยแปลมาจากภาษารัสเซียใช่ไหมคะ
โดนอีกแล้ว
ผีไหม้อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง
โดนอีกแล้วโอ้ยแม่นแม่น
แน่ทำไมตอนดูหนังสือถึงเป็นความทรงจำได้ล่ะคะ
โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอา
ตาย
เออได้ลูกธนูเลยลูกเลย
เฮ้ยของกระดูกดิ
เอ้ยเอาไปปลูกข้าวให้โต
ให้กับพระราชินีแท้ๆน่าสงสัยยังไงครับเนี่ยฮะ
ยอมมาช่วยกันยิง ดูมันก็ตั้งป้อมอีกอันอยู่แถวตรงมืด แล้วตอกทางป้อม ตั้งป้อมอีกอันหนึ่งอ่ะเฮ้ย creeper เฮ้ย แม่งจะระเบิดอยู่แล้ว
แล้วเมืองที่สร้างปราสาท
จะวิ่งไปเก็บลูกธนูแม่งมาเลย
โอซาก้าเจริญก้าวหน้าเปรียบได้กับแสงสว่างโอซาก้าอย่างนั้น
อืมครับ
อะไร
ของดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครตกหลุมเฮ้ยใครขุดหลุมไว้
ไหนอ๋อ หลงพวกนั้นน่ะนะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เซิร์ชมึงเอาของคืนกูมาเลย แม่งไอ้ไล่ยิงตายหาเฉยเลย เฮ้ย
ลงไป
ไหน ไปเอาเลยจะฆ่าแมงมุมเนี่ย
เดี๋ยวให้ใหม่อ่ะมา อยู่ไหนอะเองอ่ะ
เนี่ย
นี่อ่ะไหนอ่ะ
เนี่ย
กระโดดลงไปเอาวิไม่ตาย
ไหน ทางไหน
เนี่ย
ไม่ตายเหี้ยมันเมื่อกี้ตกไปตายเหรอ
ก็ตะกี้เลือดน้อย
เลือดน้อยเลือดเต็มเลยใช่เหรอ
โดดลงไป
โอ้ย เออธนูยังอยู่ดี
ยืนอยู่กับที่ก่อนยืนอยู่กับที่ จะมีของให้
อะไรอ่ะ
เห็นว่าถืออะไร
ฮะ
ว้าว
เฮ้ยได้อะไรมาวะ เฮ้ยเอามาจากไหนวะ
คนที่รอคอย
อ๋อไปขุดมาขุดมา
คนรักอีกครั้ง นั่นหมายถึงชิกิจิคุงละมั้ง
เดี๋ยวเฮ้ยยิงผิดจะหา บล็อกต่อเนี่ยทรายใช้ทรายต่อ
ตรงนี้ไงเล่า